คู่ที่สอง topic ที่เราบอกไปนะฮะ สังคมมันแปลกประหลาดอ่า
มันแปลกประหลาดยังไงครับพี่
ผมอยากรู้เหมือนกัน
อ่า
ผมจะไม่พูดแล้วกันให้เขามาพูดดีกว่า
ไง นี่
ขอเสียงให้กับจีแบร์
Video.
ย่าย่า สังคมสมัยนี้นะไอ้เหี้ย สังคมสมัยนี้แม่งไม่ไหวเลยฮะ ย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย สังคมสมัยนี้แม่งแปลกชอบทำอะไรกันแหวกแหวกจากทนายกันเป็นมิจฉาชีพมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ตามเขตชายแดนหลอกลวงเสียหายไปหลายแสนจำนองขายบ้านและขายแหวนดาราทีวีก็เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ตอนนี้กูโคตรจะชิล โคตรจะคิวคิวแบบพี่อิว สังคมเหี้ยอะไรแม่งด่ากันใน TikTok โคตรประดินประสิวไอ้สัสโคตรโคตรจะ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 เหี้ยอะไรก็แม่งก็ไม่รู้
โอ้ยทีแม่ทีแม่ทีมเย็นทีมเย็นอ่ะโอเคโอเคโอเคได้เวลาตอบกลับนะครับ is
สวนเลย
is
ส่งเสียงดัง is is หนึ่งที
โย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 
Video.
ทุกวันถ่ายเลื่อนเจอเรื่องเต็มฟีดหน้าจอกูสงสัยว่าทำไมกูต้องเจอแต่ไอ้เรื่องที่สติบ้าบอไม่ก็มารศาสนาหรือว่าดาราทำธุรกิจไอ้พวกสุดจังไรเดี๋ยวพี่หนุ่มกรรชัยจะส่งไปอยู่ในคุกนั่นเนี่ยเชี่ยอ๋อแล้วมึงอ่ะจะไปรู้อะไรมั่งอาจมีคนซ่อนสีเทามากกว่ายิ่งทนายและใครกล้าจะจะลองประชันปะทะคมคาลมเดี๋ยวกูส่งมึงไปหาสจพี่นัทแห่งพรรคประชาชนนะ โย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  อันนี้พี่นัทจีแบร์นะครับลงสมัครสจ ตอนพี่ลงสจเนี่ย ผมก็ลุ้นนะ แต่ผมก็ลุ้นได้แค่แป๊บเดียวพอพี่ลงปุ๊บพักยุบปั๊บเลยว่ะ
มันเอาเรื่องจริงมารอเล่นมันเอาเรื่องจริงมารอเล่น
เอาเล่นนะพี่เลย
โอเคโอเคโอเคเมื่อกี้ round one นะเมื่อกี้ round one นะ
รางวัลยังเดือดขนาดนี้ มันต้องต่อเนื่องแล้วพี่ มันต้องต่อเนื่องแล้วตอนนี้
ส่งต่อกันกับ round two จีแบร์
Video.
มิจฉาชีพนี่ก็มีมาในหลายรูปแบบเหมือนกันนะ แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 ว้าวว้าวว้าว มีทั้งมิจฉาชีพในร่างคนร่างคนจ้างงานมีทั้งมิจฉาชีพในช่างก่อเวลาจะสร้างบ้านเวลาจะสร้างเฮียอะไรของแม่งก็โกงเอา กูอยากจะเดินแล้วเอาปืนเข้าไปเปล่าเปล่า ยิงแม่งให้ล่วงไอ้สัตว์โคตรจะขี้โกงแต่กูเตะเขาแม่งเข้าที่ซี่โครง ตอนนี้โคตรจะขยี้โคตรจะกระบี้โคตรจะเชียร์อะไรไม่รู้สังคมหน้าไอ้สัตว์
โอเค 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 มันหยาบหยาบคล้ายๆนิดๆหน่อยๆนะฮะ
เอาจัด
feeling feeling
อย่ารอช้าอย่ารอช้าส่งเสียงดังๆเลยอีซี่
Is it
Studio.
อ๋อ หัวแทบจะเปิดเพราะต่อให้สู้ก็สู้ไม่ได้ก็เพราะว่าเสือเกิดในเซิร์ฟที่ต่อให้พูดก็พูดไม่ได้ยิ่งโตกูยิ่งเห็นสังคมที่แม่งดูแปลกไปไอสัตว์กูแตะแค่เนี้ยแหละเดี๋ยวอกพวกแม่งจะแตกตายไม่รู้ทำไมเราต้องให้ค่ากับพวกทำตัวไม่ปกติกลายเป็นพวกแม่งเสือได้แสงแล้วงานกันฉ่ำเชิญส่งมาอีกอะยิ่งเพี้ยนเรายิ่งชอบเป็นแบบวัฏจักรที่แปลกไปไอ้เหี้ยเอ้ย เสพเสื่อมสตงสติดิวะ โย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  โย แล้วเป็นเฮียอะไรไม่รู้สังคมมันทำให้คนทำเฮียกลายเป็นคนดังแต่กูอะยังเชื่อมั่น ในกงกรรม ว่าสักวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาแล้วลงทันและสิ่งที่กูด่าคือไอ้พวกที่ทำให้ลุงเป็นคนดังไอ้เฮีย
ไม่ได้รู้สึกถึง feel นี้นานมากๆแล้วอ่ะ
นานมากนานมากแล้วนานมากแล้วโอเคโอเคโอเค ได้เวลาตัดสินนะทุกคนทุกคนพร้อมนะทุกคนใน hall นี้เลยนะครับทุกคนใน hall นี้เลยขอเสียงให้กับ จีแบ
จีบา
ผมขอเสียงให้กับ Is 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 เป็นผู้ชนะวู้
เย้